นี่ครับ วิธีเพิ่นสิเฮ็ดบ้องปลาดุกว่าซั่น เพิ่นก็สับให้มันละเอียดซะก่อนเนาะครับเนาะ สับ
ซุปีเพิ่นมากินเพิ่นบ่มีปลา
ฮอดดูกพุ้นล่ะครับ
แล้วเพิ่นก็อยากฮู้เป็นฝืดๆ ปีนี้
ถ้าเพิ่นก็บ่ได้ย่างสุกดอกครับ ย่างพอหมาดๆ นั่นล่ะครับ
มันมีประวัติอยู่
ย่างพอหมาดๆ ย่าง คันสุกหลายมันบ่แซ่บ เพิ่นว่ามันบ่แม่นสูตรมัน ต้องฟักส่ำนี้ล่ะครับ ฟักพอหมาดๆ นี่ล่ะครับ
คือบ่เข้ามาในห้อง
เออ ก็ได้ มาหยับเข้าไป อย่าลงหยับเข้ามา
ครับท่านผู้ชม บาดนี้สิพามาเบิ่งกุ๊กเพิ่นเด้อ เพิ่นสิเฮ็ดบ้องครับ เพิ่นสิเฮ็ดแนวใดครับ เพิ่นสิใส่หยังแหน่ โอ้ หลังจากที่ฟักแล้วก็ไปใส่มดแดงมาแล้วครับ นี่มันพริกผง พริกผง โอ้ แดงจึ่งขึ่งครับ ครับ คันมันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะครับเนาะ
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าเฮาครับ น้ำปลาร้า
ขาดบ่ได้คือผงนัวครับ
อ๋อ ผงนัวครับ
ผงนัวอยู่นั่น นั่น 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 แม่นายผงนัว
ผงนัว ใส่ผงนัวครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย คันบ่ใส่บ่แซ่บพี่น้อง
ปากก่อน
คันบ่ใส่ซาทิ่ม <laughs> ก็ว่าเสียดายพี่น้อง นี่คือสูตรมันนะครับ เพิ่นว่าบ้องว่า ก้อยปลานะครับ เครื่องสุกเครื่องดิบมันล่ะครับ คันถืกมดแดงแล้วมันก็สุกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย น้ำลายแตก
ทีหลัง
ก็กลัวเด้บัดนี้ กุ๊กมืออาชีพเพิ่นครับ หาหม่องสิเปิดร้านอยู่ ท่านพ่อ เพิ่นว่าคันบ่แซ่บสิให้ฆ่าเพิ่นว่า <laughs> เฮ็ดยามใดก็ได้เลียมือสุดศอกพุ้นละ กุ๊กผู้นี้ ส่วนสมบูรณ์ เอานี่ผักหอมครับ ผักหอมเทลง ใส่หลายมันจั่งดับกลิ่นคาวได้เนาะครับ โอ้ ครับ ลาบครับ ลาบแห้ง บ้องครับ ถ้าผมว่ามันลาบแห้งล่ะครับ ลาบแห้ง แต่ว่าบ่ได้ย่างสุกแฮงนะครับ ย่างพอมันมาด ถืกมดแดงมันก็สุกพอดี บ่คาวดอกครับ แซ่บ